ภาพครอบครัว <laughs> เออเดี๋ยวโดนกัดจนได้ เออ ห้องพักแล้ว ตาเอ๋ มาดูสิ มาเดี๋ยวเข้าห้องน้ำนะเด็กๆเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนลูก มาพี่มือถอดชุดก่อนมือหยุด มาเข้าห้องน้ำก่อน หยุดหยุดค่ะหยุดค่ะ รอลูกรอลูก มาเมอมาเข้าห้องน้ำลูก เปิดไฟตรงไหนนะ อ่ะเด็กๆมาเข้าห้องน้ำก่อนเปียเชอแตมมือแรงปี เปียมานี่ ไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่แตมไปเข้าห้องน้ำเมอมาเข้าห้องน้ำก่อนไป ปีไปเข้าห้องน้ำเก่งมากลูก เข้าห้องน้ำก่อนพี่เมอร์เข้าห้องน้ำก่อนค่ะเก่งมากลูก เก่งมากลูก เก่งมากเก่งมาก เก่งมากครับเก่งมากลูก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก มาให้แม่ใส่ชุดให้มา เรียบร้อยเดี๋ยวเรารอกินข้าวของหน้ากากแม่ร่วง มีตู้เย็นให้ด้วย นี่โรงแรมที่จังหวัดบึงกาฬนะคะมีตู้เย็นให้มีทีวีให้มาดูสิมีใครอยู่นะมีใครอยู่นะ <laughs> ใหญ่มากนะคะมาเป็นแก๊งได้เลยเนี่ย เด็กๆเอาของมาเก็บเร็ว ตามมาเป็นพวนเลยตามมาเป็นพวนเลยสมุนของเรา อ๋อ โอ้โห อ๋อแม่ลืมล้างห้องน้ำแม่ไปล้างห้องน้ำก่อน นี่นะคะแล้วถ้าเราฝึกเด็กๆเข้าห้องน้ำคนนะคะก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะเราแค่บรรจงฉีดห้องน้ำให้ดีหน่อยนึงอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเราฉีดน้ำอยู่นะเราฉีดน้ำอยู่นะ ตาเอ๋แตมแตมยายาเปียกเปียก ฉีดน้ำอยู่ฉีดฉี่ใครเอ่ยฉี่ใครเอ่ย มีที่เช็ดเท้าไหม เดี๋ยวเราไปทำอาหารให้เด็กๆก่อนนะคะ เมอ จ๊ะเอ๋ไปไหนมาจ๊ะ ไปไหนมาจ๊ะ เราทานข้าวกันนะคะ เราพก กับข้าวมาเองนะคะ มาจากที่บ้าน นี่นะคะ มีข้าวกล้อง เราหุงมาเองนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็งแช่เย็นมา แล้วก็เป็นตับค่ะ แล้วมาขยำข้าวให้เด็กๆทานกันนะคะ มีลูกค้ามารอแล้ว นี่นะคะ กินข้าวแล้ว กินง่ายอยู่ง่าย เตรียมที่นอนให้เด็กๆแล้ว แล้วยังไงจ๊ะ ว่ายังไงคะ หืม เฮ้ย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  ว่ายังไงลูก อันนี้นะคะ เราเตรียม เต็นท์ของเด็กๆมาเองนะคะ เป็นเต็นท์ใหญ่ ซื้อรอบเดียวก็เอาไปทุกที่เลย อือหืออะไรได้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  เด็กๆไม่เพลียเลยนะคะ เด็กๆเดินทางกันจนชินแล้วค่ะ เราพาไปทั่วประเทศไทยมาแล้ว ไปใต้ไปเหนือ ไปอีสาน ไปภาคตะวันออกไปหมดแล้ว อะไรได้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 โอ้อะไรได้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  พี่เมอร์ไปไหนลูก อื้อหืออื้อหือ อ้าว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  มาดมกล้องอะไรล่ะลูก โอ้โห โอ้โหโอ้โหเจ็บหรือเปล่า เอ้ย อันโน อ๋อ เธอจีบสาวเหรอ เธอจีบสาวเหรอพ่อหนุ่มน้อย อันโน สำรวจห้องกันเหรอลูก การพกมุ้งอย่างนี้ดีมากๆนะคะ เราซื้อมาเต็นท์ละ600กว่าบาทค่ะ ซื้อมาสั่งมาจากเว็บจีนนะคะ รอของประมาณ 30 วันค่ะ ก็จะกันยุงกันแมลงเด็กๆนะคะ เวลาเด็กๆต้องเดินทางไปตามโรงแรมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเด็กๆก็จะเป็นที่เป็นทางปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากัดมาต่อยเลื้อยเข้ามาอยู่ในมุ้งได้นะคะ เผื่อมีสัตว์มีพิษอยู่ แล้วก็ควบคุมพื้นกักบริเวณพื้นที่น้องได้ง่ายด้วยก็ให้อยู่แต่ในนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าน้องจะหายไปไปกัดอะไรในโรงแรมนะคะ บ้านไหนที่ฝึกมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกัดข้าวของนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนที่แบบไม่ได้ฝึกน้องมานะคะ เต็นท์นี้ก็จะเป็นตัวช่วยอีกเต็นท์หนึ่งนะคะ ที่เราพกมาง่ายๆมากแค่พับมานะคะ แล้วก็มากางหาอะไรปูข้างในนะคะ น้องก็จะถูกกักบริเวณในนี้นะคะ ก็จะลดการสูญเสียที่ผู้ปกครองจะต้องจ่ายค่าเสียหายกับโรงแรมนะคะ ฟังรู้เรื่องเหรอเราอะ <coughs> พังพังพังเออโอ้โห พัง โอ้ เออเอ้ย <laughs> เอ้ย แต้มเข้าไปจัดการมันข้างในเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ ไปเข้าไป ทำไมเราน่ะมันทำไม ฮะ อะไร ชนกล้องโอ้สบายใจเลยสบายใจเลยสบายใจเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห